สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ
ฮุนเซนโดนหนักหมอปลายออกมาเตือนดวงผู้นำข้างบ้านระวังคนรอบตัว หมอปลายได้พูดถึงสถานการณ์ต่างๆในบริเวณชายแดน ทีวีพู Official โดยให้มีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆมากมายหลังจากทำพิธีเสร็จก็ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว โดยนักข่าวได้ถามหมอปลายถึงความคิดเห็นเกี่ยวกับดวงของผู้นำที่กำลังสู้รบกับไทยอยู่ โดยเธอนั้นได้ให้ความเห็นความเป็นห่วงและให้คำเตือนไว้ดังนี้ หมอปลายรู้สึกเป็นห่วงและสงสารผู้นำคนนี้มาก ผู้นำคนนี้อาจจะถูกหลอกได้ง่ายเพราะอาจจะไว้ใจคนอื่นมากเกินไปซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายในฐานะผู้นำแนะให้มีสติและฉุกคิดได้บ้าง นอกจากนี้หมอปลายยังพูดถึงเรื่องของการโดนสแกมเมอร์หลอกและกล่าวว่าไม่ควรจะมีการผลิตสื่อที่เป็นข่าวปลอมในประเทศไทยหมอปลายยังกล่าวถึงข่าวปลอม เกี่ยวกับความรักและชู้สาวของผู้นำคนนี้และชี้แจงว่าข่าวเหล่านั้นเป็นข่าวปลอมโดยบางคนทำข่าวปลอมได้เก่งมากซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำแต่ก็ทำให้เธอนั้นคลายเครียดและนอนหลับได้เหมือนได้ผ่อนคลายจากข่าวที่รุนแรง ย้ำคำเดิมโหรฟองสนานเปิดตำราชี้ชัยเกษมอนุทินบิ๊กตู่ธนาธรดวงดีย้ำอนุทินดวงพุ่งแรงนำโด่ง 31 สิงหาคม 2568 โหรฟองสนานจามรจันทร์หมอดูชื่อดังกล่าวถึงสถานการณ์การเมืองในช่วงนี้ว่าที่ผ่านมาตนได้เคยทำนายไว้ตั้งแต่ช่วงปลายปี 2567 ว่าหลัง 18 พฤษภาคม 2568 นักข่าวการเมืองจะเริ่มวุ่นวายมากขึ้นและดวงของนางสาวแพทองธารชินวัตรช่วงปลายเดือนกรกฎาคมอาจจะต้องจำใจจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่หากรอดมาได้ในช่วงวันเกิดของคุณอุ๊งอิ๊งก็จะมีอุปสรรคคอยดักไว้เป็นระยะระยะซึ่งเป็นจริงตามนั้นก่อนอื่นจึงขอแสดงความเสียใจกับนางสาวแพทองธารชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งซึ่งถือว่าการพ้นตำแหน่งนี้เป็นการพ้นพงหนามที่เป็นเรื่องทุกข์ใจไปได้ นอกจากนี้โหรฟองสนานยังทำนายดวงการบริหารการของรัฐบาลชุดใหม่ที่กำลังจะมาถึงว่าอาจจะเริ่มต้นทำงานในช่วง 19 พฤศจิกายน 2568 แต่ตนไม่ทราบว่าติดปัญหาอะไรถึงเริ่มงานได้ช้าอย่างนั้น ขณะที่ดวงชะตาเบื้องต้นของเหล่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและแกนนำทางการเมืองที่มีอยู่ ชื่ออยู่แถวหน้าทางการเมืองขณะนี้โหรฟองสนานย้ำว่าคำทำนายนี้ถูกเขียนตั้งแต่ปลายปี 2567 แล้ว ว่าช่วงนี้มีปรากฏการณ์โชคเทวฤทธิ์ คือดวงดีขั้นสุดในช่วงหนึ่งของชีวิต กับนักการเมือง 4 คนคือ ชัยเกษมนิติสิริ อนุทินชาญวิรกูล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ โดยระบุว่าทั้ง 4 คนมีดวงโชคเทวฤทธิ์ แต่ ความโชคดีที่จะเกิดขึ้นก็อยู่กับดวงของแต่ละคนจะไปแข่งกันเอง ส่วนคนที่พิเศษในการทำนายครั้งนี้คืออนุทินชาญวีรกูลที่โหรฟองสนานบอกว่าทราบลัคนาเมษ ธาตุไฟจึงทำให้ทราบว่าช่วงนี้ ไปจนถึง 14 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นโอกาสทองที่จะได้โชคใหญ่ ซึ่งเป็นดวงลักษณะเดียวกันกับดวงเมืองคือต้องเจออุปสรรค เสียของรักไปแล้วจึงจะได้กลับคืนมายกตัวอย่างคือ ดวงเมืองที่เสียพื้นที่การรบที่ชายแดนกัมพูชาไปก่อนที่ทหารนั้นจะยึดคืนกลับมาได้ส่วนอนุทินก็เสียตำแหน่งทางการเมืองไปและขณะนี้อาจจะได้กลับมาแต่ก็ต้องจับตาดูว่า จะเป็นตำแหน่งรัฐมนตรี รองนายกหรือดวงดีที่สุดได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกลับคืนมาอาจารย์โอเล่เตือนครึ่งปีหลังจับตาภูเขาไฟไม่อยากให้คำทำนายเป็นจริง อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสเตือนครึ่งปีหลัง ชี้ปีมะเสง 2568 หนักที่สุดใน 12 ปีนักษัตริย์ ภายหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อ 28 มีนาคม คนไทยยังคงตื่นตระหนกล่าสุดชาวเน็ตพากันแชร์คลิปคำทำนายของอาจารย์โอเล่ยานสัมผัสที่เคยเตือนล่วงหน้าว่าจะเกิดแผ่นดินไหวช่วงต้นปี 2568 ซึ่งสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ล่าสุดอาจารย์โอเล่ยานสัมผัส โดยตรงได้ออกมาเผยถึงดวงช่วงครึ่งปีหลังยังคงต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะภูเขาไฟ โดยระบุว่าตามหลักโหราศาสตร์ ต้องจับตาดูดาวอังคารเรื่องของภัยพิบัติสงคราม หรือธรณีวิบัติ อุบัติเหตุต่างๆไฟไหม้แผ่นดินถล่มแต่ต้องจับตาดูครึ่งปีหลัง ในแถบวงแหวนแห่งไฟเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียใต้หมู่เกาะอินโดนีเซียต่างๆให้ระวังภัยพิบัติ ธรณีพิบัติจะมีแผ่นดินถล่มและมีคลื่นน้ำ ที่ต้องจับตาที่เคยพูดไว้นานแล้วคือภูเขาไฟฟูจิและภูเขาไฟที่อินโดนีเซียไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงไม่ได้มีเจตนาจะให้เกิดขึ้น ปีนี้ถือว่าเป็นงูที่ดุปีมะเสงปี 2568 ถือว่าหนักที่สุดใน 12 ปีนักษัตริย์อยากบอกว่าอยากให้มีสติอยู่เสมอดีที่สุดคืออย่าประมาท เปิดคำทำนายหมอบีทักแรงครึ่งปีหลัง 2568 ระวังภัยพิบัติกรุงเทพมหานครเจอเหตุหนัก เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสที่หลายคนนั้นให้ความสนใจอย่างล้นหลามหลังจากที่ก๊อฟเบญจพลได้เผยคลิปลงทางช่อง YouTube EP 29 หมอบีทักแรงครึ่งปีหลังน่ากลัวมากพร้อมบทสรุปนิทานที่แม่น้ำเจ้าพระยาคุยเล่นเน้นจริง โดยได้เชิญหมอบีทูตสื่อวิญญาณมานั่งพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในครึ่งปีหลัง 2568 ช่วงหนึ่งของรายการหมอบีเผยว่า ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ดูตามความเป็นจริงทุกอย่างน่ากลัวมากผมยังกลัวเลย จะไปยังไงเดือดร้อนทั้งหมดใครจะมาดึงเรามันไปทั้งรากหมดเลย รอวันระเบิดมันแย่หมดคนก็ยังไม่สนใจยังใช้ชีวิตต่อไปน้ำท่วมก็ปล่อยไปตามกรรมคนไปช่วยก็โดนด่าก็แย่ ฉุดลงมากันหมดคนมีหน้าที่จัดการอยู่ไหนแล้วก็มีสังคมโกรธเกลียดเคียดแค้นกันเต็มไปหมดเราใช้พลังตรงนี้มาทำอะไรดีๆกันดีกว่าไหม มันแย่จนไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ข้างนอกในโลกอเมริกาหึ่มหึ่ม จีนอย่างนั้นตรงนี้รบกันอินเดียมาแล้วมันไม่มีอะไรส่งผลให้ไทยดีเลย แค่นั้นน่ะไม่พอนะเราตีกันเองอีกจะเอาอะไรมาดี เราน่ะเลิกหวังพึ่งคนอื่นแล้วกลับมาพัฒนาตัวเองร้านไม่ work ปรับปรุงยังไงปรับเข้าไปปรับให้ตายไปข้างหนึ่ง ทำเข้าไป ทำเข้าไปอยู่ได้ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆถ้าเราเห็นว่าเราน่ะจะตีกันไปทำไมน่ะเราจะร่วมกันพัฒนาขึ้น ลดทิฐิมาร่วมกันทำอะไรดีๆยังไงก็รอด นอกจากนี้ยังมีช่วงหนึ่งของรายการถามเรื่องของภัยพิบัติหมอบีกล่าวว่ามันเป็นไปตามปกติเราทำร้ายโลกเองแล้วมันมามันเป็นปกติเราน่ะได้สร้างเหตุปัจจัยไว้อยู่แล้วอย่างน้ำท่วมเราจะเริ่มมองว่ามันปกติ มันปกติตอนไหนมันไม่ปกติ แต่พอมันเกิดขึ้น บอกปกติมันจะใหญ่ขึ้นไป เรื่อยๆจากสิ่งที่เราทำ กรุงเทพมหานครฝนตกแป๊บเดียวสะดุ้งแล้วบอกว่าแก้ยากก็ต้องแก้ก็ไม่เห็นแก้บอกเรื่องปกติ ถ้ามันท่วมมากขึ้นกว่านี้เกิดวิกฤตใหญ่โต ตอนมันมาเรื่อยๆไม่สนใจ จะรอให้ท่วมจริงๆไม่ต้องรอคำทำนายหลวงปู่หลวงพ่อไหนก็เห็นเห็นอยู่มันเพิ่มขึ้นแต่เราบอกปกติ ความผิดปกติวิปริตของคนที่สุดก็คือเรื่องนี้ที่มองเห็นสิ่งผิดปกติเป็นเรื่องปกติ เราเลยไม่แก้ไข โดยก๊อฟเบญจพลถามต่ออีกว่า บางคนบอกปีนี้จะมีสึนามิซึ่งด้านหมอบีเผยว่าไม่ต้องเรื่องคำทำนายอะไรโซนที่มีผลกระทบญี่ปุ่นจีนเกาหลีมาถึงไทย มีมาอยู่แล้วมันเกิดเมื่อไหร่เท่านั้นยังไงก็เกิดรอยแยกก็เกิดขึ้นแล้วฝั่งโน้นฝั่งนี้ยังไงก็เกิดมากน้อยใหญ่ไหมต้องเกิด เราน่ะรับมือไหมแต่น่ากลัวจริงๆคราวที่แล้ว ผมน่ะบอกน้ำท่วมอีก ท่วมแล้วไงฤดูการเปลี่ยนแปลงผมก็บอกเราเสร็จแน่อย่างไรก็ตามด้านของก๊อฟเบญจพลถามว่าปี 2572 น้ำจะท่วมจริงไหม ถึงขั้นต้องย้ายจังหวัดไหมหมอบีตอบว่า ตามหลักยังไงก็ท่วม ก๊อฟพูดเสริมว่าในกรุงเทพน่ะหมอบีตอบทิ้งท้ายว่าใช่ครับ